เอรถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ สภาพงามๆนางฟ้า หนึ่ง คันนะครับ กับ ห้า ประตู HONDA Jazz Gd ปี สองพันสี่ มือเดียวป้ายแดงครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์เต็มคันครับ ใครที่กำลังหา ห้า ประตูทรงสวยๆ สภาพงามๆ สภาพเดิมแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Jazz Gd ปี สองพันสี่ มือเดียวป้ายแดงเครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับรถสวยสมบูรณ์ครับ สีสันเงาฉ่ำเต็มร้อยครับ คันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้ รถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี ใครที่กำลังหา ห้า ประตู Jazz Gd นะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอน เอกสารครบถูกต้องภาษีไม่ขาด นำไปใช้งานต่อได้เลยครับ กับรถสวยๆทรงดีๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิมโรงงานห้า ประตู Jazz Gd นะครับ คันนี้ Center Lock Airbag เอ บี เอส ครับ ปี สองพันสี่ มือเดียวป้ายแดงสภาพดูแลมาดีสุดๆนะครับ ใครที่กำลังหา ห้า ประตูนะครับ ชอบแจ๊สชอบ Honda คันนี้ห้ามพลาดนะครับ รถสวยครับ คัดและเช็คมาให้เรียบร้อย ใครที่ดูไม่เป็นคัดไม่เก่งเราเช็คให้เราคัดให้นะครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำภายในสวยสะอาดเบาะผ้าเดิม สภาพเดิมจากโรงงาน นี่เลยครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับเครื่อง พันห้าร้อย ใช้งานแล้วโดยประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรตั้งแต่ปี สองพันสี่ เจ้าของดูแลมาดีครับ ใครที่ชอบสนใจถูกใจ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน รถสวยรถดี เช็คแล้วคัดแล้วที่เหลือสมาชิกตัดสินใจครับ พวงมาลัย multifunction Central Lock Airbag เอ บี เอส ครับ นี่เลยครับ เครื่อง พันห้าร้อย น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใด รถทรงนี้สุดฮิตนะครับ ใช้ง่ายกระทัดรัดถอยเข้าถอยออกสบายๆครับลองมาชมนะครับกับ ห้า ประตูสวยๆ ภายในสวยสภาพเดิม สีสันเงาฉ่ำเต็มลำภายในงามๆ ขึ้นอยู่กับสมาชิกครับ ลองพิจารณาและตัดสินใจสำหรับแอดมินคัดรถสวยเช็ครถ และก็นำเสนอครับ สมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจ ศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับ ใน Jazz Gd ขับ ในแฟนเพจแฟนคลับ หรือแม้กระทั่งใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ ห้า ประตูนะครับ ในราคาแสนต้นๆ ถ้าเน้นใช้งานเรื่องความทนทาน Jazz Gd ก็ไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับ ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลอะไรหาได้ หาได้ง่ายๆ หรือหาถูกๆ ก็ลองเข้าไปศึกษาในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ รับรองว่าของดีและประสบการณ์ความรู้อยู่ในแฟนเพจนั่นแหละครับ มาชมมาเช็คดูได้นะครับ อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี และสมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านไม่สะดวกเดินทาง ไม่อยากเดินทางก็จะส่งให้ได้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเทรลเลอร์ไปหรือขับส่งนะครับ ก็ลองเช็คและคำนวณกับงบประมาณของท่านดูนะครับ ว่าจะชอบและพร้อมกับทรงนี้แบบนี้ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ขอบพระคุณนะครับ